ขอเชิญทุกท่านรับฟังและร่วมสวดมนต์ทำวัตรเย็นพร้อมกันครับ
โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนโยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเม หิสกาเร ยะถาระหังอาโรปิเต อภิสุทธิยามา สาธุตาปันเตภะคะวาสุจิโรปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาสนตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเลทุกตะปนาคารโตเตปฏิคันหาตุ อัมมากังเกสรตังอิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา อันนมยังพุทธสะภะคะวะโตปุปภาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยันตะกโลมาเต นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนเปติสัทโธอะพุทธโต เอ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะตินันนมยังพุทธาภิติติงกโรมาเต พุทธวะ ระหันตวะตาริกุณาวิโต สุทาภิยานกรุณา สมาคตโต โตเตติโยสุทันตังกามรังวโส วันทามหากมรุณังเทวสาเจ ตัง พุทโธโยสัพพปานินางกรณังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติฐานังวัน พุทธัสสะ สมิทาโส พุทโธเมสามิจิตโร พุทโธทุกขัสสะตาจะวิทาตาจะหิตาจะเม พุทธัสสะ นิยาเทมิสริรังชีวิตังจิตัง วันตันโตหังกเตสาเมพุทธาเสวตุโพธิตัง นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรัง เยเตนะสัจวะเจนะวะทายังสัตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังวสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมเหตุงตัสเตชะสา อันนยังธัมมานุสตินยังกโลมาเส ยวะกาโตภะคะวะตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก เอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิตินมยังธัมมาวิจิติงกโรมาเส ยวะกาตตาทิคุณโยภวเสนะชยโย โยมังวะปาตปริยติวิโมกขเปโท ธัมโมกุโลกปตนาถาทราภิภาวี วันทามหาธรรมรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินางกรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติฐานังวันทามิตังเทเวนะหัง ธัมมาสา สมิทาโส ธัมโมเมสามิจิตโร ธัมโมสุขัสสะตาจะ วิทาตาจหิตาจะเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิสริวังชีวิตันติทัง วันตันโตหังกเวสามิธัมมาเสวตุธัมมตัง นาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัตเตนะวาทายังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังวัตุตังหิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา นันทมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เอยุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยันติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหายโยปาหายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ ตินมยังสังฆาภิติติงกโรมาเส สัทธัมมโยสุปฏิปัตติคุณาวิยุโต โยนาวิโทอริยปุคลสังวเสโต เสลานิธรรมภวราตยกายจิตโต วันทามหังธรรมริยานรนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมวัตมัง ตติยานัสเตฐานัง
วันทามิตังสิเรนะ
สังฆาสา สมิทาโท สังโฆเมสามิจิตโร สังโฆทุกขาสภาตาจวิทาตาจหิตาสเม สังฆาสา นิยาเทมิตริวั ชีวิตันติทัง วันตันจะหังจะเป็นสามิสังฆาโตปฏิคันนตัง นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะวะทายังสัตุสาสเน สังฆังเมมันยมาเนนยังปุญญังปตุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสังตัสเตชะสา อันดายังอติตปัจเจเวคณะวะทังพนา มาเส อาจามยาอาปาจเวกิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวะเดวะเดตาสาวติคาตายา อุณหาสาวติคาตายา ตังสมะกัตวาตาตปะเตเลนตปะสัมปะทานังวติคาตายา ยาวะเทวะอิริโกปินาปฏิชาธนาทัง อาจามยาปาจเวทิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวะทวายนาทายนามัน ยาวะเทวะอิมัสสกายะสติติยายาปนายวิหิสุภรติยาบรหมจริยานุตหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนานะอุปาเทสวามิ ยาตราจะเมภเวสเตอนวัสตาจะภาสุวิหารจาริ อาจามยาปาจเวกิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวะเทวะสิตาสาวติคาตายา อุณหาสาวติคาตายา ตังสมะกัตวาตาตปะเตเวตปะสัมปะทานังวติคาตายา ยาวะเทวะอุตปริตยาวินาทนังปฏิสันตานาลามาทัง อาจามยาปาจเวกิตวายโยทิลานะปัจจ ยะเภสัชปริคาราปริพุตโต โสจาวะเทวะอุปันนานังมายาปาริกานังเวทนานังปฏิปาทายะ อาพยาปัสสะปรมัตตายาติ
ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านครับ